ครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีมอบถ้วยรางวัลนะครับ โดยถ่ายรูปรวมกันนะครับ
รูปครับ
รู้สึกภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าผมขึ้นมาตีคลาส S ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นกับพี่เขาเพราะพี่ๆเขาก็ตี วางแผนดีแล้วก็ขึ้นกรีนดีพัตต์ดีมากผมก็ตื่นเต้นมากครับแต่ชนะได้ผมก็ดีใจมากๆเลย